เด็กกินนมไม่อิ่ม มัมมะ มัมมะ มัมมะอู้มัมมะ อืม กินอีกไหม กินอีกไหมครับ มัมมะ ไว้ ชิรุ เป็นไง อืม กินอีกไหมครับ กินอีกไหมครับ หรือว่าง่วงนอนแล้ว โอ้ ง่วงนอนแล้ว ทำอะไรดี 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 ฮับชิวไอ้ชั่วอะไรสัอะไรสั